มีเพียงแกที่มีบาดแผลโดยที่พละกำลังค่อยๆลดลง
สวอเนี่ยนะ บนอะไรอยู่ได้น่ารำคาญชะมัดเลยเสร็จหรือยังที่จะต่อสู้เนี่ย
ไม่เลยยังหรอก เบเทริกบัส พลังงานจากร่างกายของฉันเปลี่ยนเป็นขุมพลังขับเคลื่อน เพิ่มความเร็วและพลังไปสู่ระดับที่เกินขีดจำกัด ของสิ่งมีชีวิต การทำแบบนี้สร้างภาระให้กับร่างกายของฉันอย่างมหาศาลคล้ายกับการกลั้นหายใจเพราะแบบนั้นมันจึงลดช่วงชีวิตของฉันมันควรจะเป็นไพ่ตายที่ใช้สำหรับการตัดสินการต่อสู้
กลับมาได้แล้ว
ผู้ชายคนนี้ ทำให้ฉันอยากสู้ด้วยทุกอย่างที่มี ใช่แล้วไซตามะ แกมีค่าพอที่จะให้จัดการ
หมัดธรรมดาต่อเนื่อง
ฉันจะจัดการแกซะ ทำการปลดปล่อยพลังงานทั้งหมด ฉันจะระเบิดแกกับดาวดวงนี้ไปด้วยเลย ดวงดาวถล่มปืนใหญ่คำราม
ถ้าอย่างนั้นทางฉันก็จะใช้ไพ่ตายเหมือนกันถ้าไม้ตายซีรีส์เอาจริง หมัดเอาจริง
นี่ฉัน แพ้แล้วอย่างนั้นเหรอ
ยังมีสติอยู่งั้นเหรอ แข็งแกร่งจริงๆด้วยนายนะ
อย่างที่คำทำนายบอก เป็นการต่อสู้ที่ยอดมาก
เออนั่นสินะ
โกหกสินะ แกออมแรงไว้อยู่ ฉันไม่มีโอกาสมาตั้งแต่แรกแล้วมันไม่ใช่การต่อสู้ด้วยซ้ำ <laughs> ไม่ตรงกับคำทำนายเลย แกมันแข็งแกร่งเกินไป ไซตามะ